เอาเสียว่าวดิล่ะ
สวัสดีครับ อย่าเอียงหลาย
ฮะ
อย่าเอียงหลาย
ดูแล้ว
เอ็ดเลยเฮ้ย
เอาอีกครึ่งให้ผมหน่อย
เฮ้ยครึ่งนึงผมจองแล้ว
stop ก่อน
อันนั้นแหละผมใส่
แต่คุณก็มีปูนอยู่
เอาเอาเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ
เกียร์ขึ้นมาต้องใช้นะ
นี่ก็เริ่มแล้วนะฮะพี่น้อง หลังจากเปลี่ยนแผนนะฮะ FC
คนละฝั่งครับ ตอนนี้สี่สหายต้องอยู่คนละฝั่งนะ
ไม่รู้ว่า FC ทางบ้านดูผมหรือเปล่านะ FC
อันนี้ใส่เหล็กอันไหนไว้อยู่
นะ ดูผมด้วยนะครับพี่น้อง
อันตัวนั้นเลย
นะ อย่าให้ผมเป็นอะไรนะครับ
ใช่
อันนี้วันนี้ไม่ใส่เนาะ
เอาเหรอ
เราใส่ข้างบนเนาะ
ใช่
โอเค
ตอนนี้ก็มันจะยากหน่อยนะพี่น้อง FC ทุกท่าน เพราะว่ามันที่สูงนะฮะ
เร็วบอกไล่เร็ว เดี๋ยวมันร้อน เครื่องมันร้อนอ่ะนะ
โอ้ยช้อนผม มาวางไว้ก่อน
มันสูงมันก็จะยากนะฮะพี่น้อง เนื่องจากมันกลัวตกด้วยนะฮะ
อันนี้มันมีไม้แป้นอีกไหม นั่นน่ะไม้แป้นอันนั้นน่ะมายืนอีกดีกว่า รู้สึกไม่ถนัด
อะไร
ไม้แป้นอะไรตา
เช็คเอาไม้แป้นมาหน่อย ตรงนั้นน่ะ
ทีละสามหนึ่งไว้แน่นอนนะทีครับ
มันไม่ถนัดนะ ตอนนี้ผมกำลังจะ
เตียงที่ผมทำขึ้นมาได้ใช้งานแล้วนะที ดู แยกไม่ออกเลย ผม พักเที่ยงเสร็จคนอื่นพักผมไม่ยอมพักผมแต่งเตียงตัวนี้ นี่ฮะในที่สุดมันก็สวย
ที่สูงนี่มันต้องหลายคนนะฮะจับช่วยกันเนาะ ถ้าจะให้เราทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นนี่ อีกไม่เกิน2 วันครับได้ไปโรงพยาบาลแน่ครับ
ผมก็ว่าแบบนั้นเลย เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่า
นู่นต้องเรียง อิดนะต้องเรียกให้เพิ่นให้คนไปเลยอิดนะ
วางนี้เลย
เก็บของนี้ออกเลย
มัน
เอามาหามาอีกไม้น่ะเรามีเยอะ
ได้โอ้ยสบายนี่จะลง
ขาด
อย่างนี้ดีกว่า
ระวังไอ้ปูนตกใส่แล้ว
แล้วก็
เอาโทรศัพท์ผมไหม
ใช่
ตอนนี้ในทีมท่านเรากำลังจะก่อคนละที่กันเลยนะ
ดีนะฮะพี่น้อง
ตาเดินดีๆ
ผมน้ำหนักตัวลดไป6 กิโลเนาะ นั่นไง นะ เค้กก็กำลังโชว์สเต็ปนะ แต่ไม่มีใครเห็นนะ FC
โอ้ตกใจหมดเลย
FC อันนี้ผมจะมาตัดกระเบื้องเฮ้ย
ตากระเบื้องอีกแล้ว
ตัดอีกให้ดู
ด้านบนนี่มันเป็นงานฝีมือครับ FC ทุกท่าน
คนที่อยู่ด้านบนนี่ต้องฝีมือจริง
ใช่ ถ้าไม่ฝีมือมันจะเบี้ยวนะพี่น้อง FC
ใช่
คุณเลยคุณวางให้เพิ่น
นี่นะฮะ เราต้องหาไม้มาอีกวางอีกเพื่อวางอีกนะ ใช่ ตรงนี้ทุกคนนะ ก็เอาช็อตเด็ดนะฮะผมไม่รู้จะตกตอนไหนนะฮะพี่น้อง
ตกเลยดีกว่า
ฝากพี่น้องฮะดูผมด้วยนะครับ
กลัวตกเหรอ
อย่าให้ผมเป็นอะไรนะ FC
ช่างพงกับพี่นายอยู่คนละฝั่งกันนะครับ
ปูนปูน นะ ตอนนี้อยู่คนละฝั่งกับเอ็นไนนะฮะพี่น้อง นะอยู่คนละฝั่ง
น่าเห็นไหมน่ะ จะได้ช็อตเด็ดแล้ว
แค่แดง
น่าจะได้นะ
จะเอาช็อตเด็ดนะฮะ FC
เราจะขึ้นกับไม้ไว้เตรียมถึงเชือก
โอ้ยมันยาวเกินไปลุงถนอม เอาสั้นๆ มันยาวเกินไปมันยาก
กัปตันทำตกให้ดูหน่อย
ก็จะมี 3 คนเนาะถ้าก่อเนาะ
เห็นยัง
ก็จะเป็น พ่อมาต่อยนะแอดไนนะครับตัดกับตันเนาะ
โอ้เดี๋ยวจะรอช็อตนี้นะ FC ของด้านในตกนี้
เฮ้ยตกใจหมดเลย ใจหายใจคว่ำ
อันนี้ก่อนนะ FC น่าจะโอเคอยู่สูสี
ไปส่องหาคนทำตกแล้ว
น่าจะใช่ น่าจะเป็นกัปตันดามสิ
ของพ่อเก็บงานไปด้วยลูก
เดี๋ยวผมไปดึงเอาหาเชือกมาดึงก่อนนะพี่
ไม่ทำ โอ้อะไรวะ
ที่ม้วนเชือกเรา ม้วนเชือกเราอยู่ไหนนะครับผม
นี่ด้านนี้ด้านนี้ ด้านพี่ ด้านพี่ด้านพี่ ด้านพี่
ด้านพีข้างนอก
ด้านพี่ด้านพี่ด้านนอกถูก
อ๋อโอ้ด้านนอกเนาะ
ก็ไปเปิดประตูแล้วกลับมาทำไม
อะไรวะ
ผมก็ว่า
ด้านพีแต่ข้างนอก
ตัดเอาเลยกับตัน
ตอนนี้นายโพธิก็กำลังเร่งมืออยู่ใน FC
ตะปูก็อยู่ในรังนั่นแหละ
นี่นะ FC ท่านคือถ้าไม่ฝีมือจริงทำไม่ได้นะแบบนี้นะ
เดี๋ยวหามีดก่อน
ถูกต้อง
ใช่ นี่ ปาดปูนได้นิดครึ่งหนึ่งแล้วก็หล่นไปครึ่งหนึ่ง
ว้าวอะไรวะ มันสูงมันตกใจนะ แจ๋ว
นี่นะ FC ท่านนะ
โอ้ยอย่างนี้แหละ
ก็เป็นงานละเอียดนะข้างบนนี้นะ FC นี่นะก็ไม่มีใครทำได้แบบผมนะ
ออกมาอีก เดี๋ยว โอ้โห
ใช่มันต้อง
เดี๋ยว
พิเศษอะนะ
แสดงว่าผมทำไม่ได
ใช้่ นี่เห็นไหมมันเก่งอยู่คนเดียวนะ
อีกย
ใช่
ไปเรากลับบ้านไป
ก็จริงจริง
ไปกัปตัน กัปตันปะ
ไป
กลับบ้านไป กินอยู่คนเดียวนะ
ใช่ พูดหล่นไปครึ่งหนึ่ง
ปูตก
นี่นะ FC
ผมดึงเชือกก่อนนะพี่
ดิงเสือก
ครับ
โอ้โหแบบสุดยอดเลยนะฮะ FC ทุกท่าน
เพราะว่างานนี้มันเป็นงานละเอียดนะเพราะว่าเชือกที่ผมทำแล้วผมให้พี่นายไปแล้ว
ละเอียดแล้วเหรอนี่
ใช่
ไอ้ที่ละเอียดที่สุดแม่ว่าแป้งนะ
ตัดให้หน่อย
อะ
ไปกล้าตัดให้หน่อย
เออทำไมวางอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดกระเบื้องบ่เดี๋ยวต้องเตรียมเข้า
ไม่ใช่ตัดอีก
ระดับเชือกใหม่นะพี่นะ
อ่ะ
ก็เสียบลงไป
ตรงนี้เด้อ
เป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยทำไม่ได้งานนี้ ผมก่อที่บ้านผมไม่ใช้เชือกนะ
ผมเอาระดับสายตา
อย่าเพิ่งเอาเชือกเยอะเดี๋ยวมันต่ก
ใช
มันก็เลยคาราเบล
ผม
เอามันพอประมาณ
ใช่ อันนี้บ้านลุงถนอมก็เลยใช้เชือกซะหน่อย
ลุงหนอม
ไปเอาแบตให้แม่ก่อนไป
เจ้าต้องวางแบบนี้
ในกระเป๋า กับสายเด้อ iPhone ไม่ต้องเอาสาย iPhone ไปแล้ว มันก็จะเป็นอวนอัวหน่อยนะคะพี่น้องนะเต็มบ้านไปหมดนะ
ก็ค่อย ขึ้นมาใหม่
กัปตันก็ใช้ฟันนะคะตอนนี้นะ กัดอย่างแรงนะ ส่วนเจ้าก้าวนะ ก็เป็นงานที่เขาถนัดนะคะตัดอิฐแล้วก็ผสมปูนว้ายควันมา เจ้าก้าวคล่องแล้วนะพี่น้อง ตัดตรงเลยทีเดียว ปอนไปทำหน้าที่แทนก้าวแล้วพี่น้องเอ้ยทีนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ